สวัสดีครับเพื่อนๆที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้ทุกคน วันนี้ผมขอเข้าสู่โหมดการ์ตูนสักคลิปหนึ่งนะครับ พอดีปีนี้มันมีข่าวครบรอบ ยี่สิบ ปีของ มาสค์ไรเดอร์ไฟซ์ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเด็กผู้ชายที่มีอายุ ยี่สิบ ปลายๆขึ้นไปน่าจะรู้จักดี ต้องถามเพื่อนๆก่อนว่ารู้จัก มาสค์ไรเดอร์ หรือว่าคาเมนไรเดอร์หรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆตอนเด็กเคยดูก็จะต้องรู้จัก มาสค์ไรเดอร์ตัวนี้แน่นอน คือคำว่า มาสค์ไรเดอร์ กับคาเมนไรเดอร์ จริงๆแล้วมันก็คืออันเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นของญี่ปุ่นน่ะ ฉายในญี่ปุ่นก็จะเป็นคำว่าคาเมนไรเดอร์ แต่พอข้ามไปฉายฝั่งยุโรปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อเป็น มาสค์ไรเดอร์ ซึ่งมันก็คืออันอันเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่ว่าฉายในญี่ปุ่นกับฉายในยุโรป โอเคครับ แล้วก็ เพื่อนๆน่ะ ตอนเด็กๆเคยได้ดูไหมไอ้ มาสค์ไรเดอร์ไฟท์เนี่ย ผมว่ามันเป็นไรเดอร์ที่แบบมันสุดแล้วมันทันสมัยมากเลยในยุคนั้นน่ะ มันคือมาสค์ไรเดอร์ยุคเฮเซที่ดังที่สุดนะ แล้วก็มันแบบเท่ที่สุดอะ คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเท่าที่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ <laughs> ในใจผมและอีกหลายๆคนผมเชื่อว่าก็น่าจะคิดแบบเดียวกับผมแหละ ถึงยอดขายของเล่นน่ะของ มาสค์ไรเดอร์ นะบันไดค่ายบันไดจะมันจะไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ามันจะมีอันดับหนึ่งถ้าจะไม่ผิดจะเป็นของ มาสค์ไรเดอร์ เดนโอ มั้ง ที่ว่ายอดขายของเล่น น่าจะขายดีที่สุดเลยอ่ะ แต่ถ้าพูดถึงความคือที่สุดของไรเดอร์ต้องเรื่องนี้เลยนะ มาสค์ไรเดอร์ไฟท์อ่ะ อันนี้อันนี้ขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ไฟท์อ่ะจะมีอาครบอายุครบ ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งหมายถึงแอดเองก็แก่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว ไฟท์เป็นไรเดอร์ลำดับที่สี่แห่งยุคเฮเซไรเดอร์ครับต้องขออธิบายก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำว่าเฮเซและเฮเซไรเดอร์และโชวะไรเดอร์ ซึ่งคำว่าเฮเซไรเดอร์กับโชวะไรเดอร์ คำว่าโชวะไรเดอร์จะเป็นคาเมนไรเดอร์ที่ถูกสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า นั่นเอง ถ้าจะย้อนไปนานกว่านั้นก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับมันมีการเรียกยุคสมัยตามการปกครองของผู้มีอำนาจณเวลานั้น โดยยุคโชวะถูกปกครองโดยสมเด็จพระจักรพรรดิโชวะเริ่มตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสองหก ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า ดังนั้นนี่คือจึงที่มาของไรเดอร์ยุคโชวะ ไรเดอร์ยุคโชวะมันก็จะมีตั้งแต่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม อะครับ มันก็มีไรเดอร์แมน ไรเดอร์ X Amazon ไรเดอร์สตรองเกอร์ สกายไรเดอร์ ซูเปอร์วัน ไรเดอร์ แซด เอ็กซ์ แบ็ค แล้วก็ Black อาร์ เอ็กซ์ หลังจากนั้นมันก็หยุดสร้างไปประมาณหลายปี หกเจ็ด ปีมั้ง ถ้าแอดจะไม่ผิดนะ แล้วระหว่างเนี้ยมันก็จะมีไรเดอร์ J ไรเดอร์อะไรพวกนี้ แต่ว่ามันก็ ยังไม่ถูกมาเป็นยุคของเฮเซนะ มันเป็นเหมือนขั้นกลางไว้เฉยๆครับ จนกระทั่งการปรากฏตัวของ มาสค์ไรเดอร์คูกะ ในปี สองพัน น่ะ มันจึงกลายเป็นการเปิดศักราชของไรเดอร์ยุคเฮเซอย่างเป็นทางการนะครับ คือคูกะน่ะเป็นไรเดอร์เฮเซตัวแรกเลยนะ สำหรับไรเดอร์ยุคเฮเซอ่ะเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะเพราะว่ามันมีตั้งแต่แบบ คูกะไปจบจนที่ จี โอ อ่ะคือแต่ละตัวนี่มันการดีไซน์มันเท่ๆทั้งนั้นน่ะ แล้วเพื่อนๆน่ะครับชอบไรเดอร์ยุคไหนระหว่างไอ เฮเซกับโชวะอ๋อล่าสุดมันมี ยุคเรวะมาแล้วนะ ยุคเรวะนี่มันจะเริ่มตั้งแต่ Zero One นะครับตอนนี้มันก็น่า ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันจะไปอยู่ที่มาส ไรเดอร์อะไรนะกอชาร์ดอะใช่ กอชาร์ดตอนนี้คือไรเดอร์ล่าสุดของยุคเรวะครับ ส่วนยุคเฮเซไรเดอร์ไรเดอร์ที่ มีก็มีคูกะจะเป็นไรเดอร์ตัวแรกมีอากิโตะ ริวคิ ไฟ เบดฮิบิกิ คาบุโตะ ไรเดอร์เดนโอคิบะดีเคด ไรเดอร์ดับเบิลไรเดอร์โอสไรเดอร์โฟเซ่ มาสไรเดอร์วิซาร์ดมาสไรเดอร์ไกมุ มาสไรเดอร์ไดรมาสไรเดอร์โกสมาสไรเดอร์เอ็กเซดมาสไรเดอร์บิล มาสไรเดอร์จิโอเป็นมาสไรเดอร์ตัวสุดท้าย ของยุคเฮเซณตอนที่ผมทำคลิปนี้อ่ะไรเดอร์ไฟจะมีอายุครบ ยี่สิบ ปีแล้วนะไวมากเลยอ่ะโดยปีนี้มันมีการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของมาสไรเดอร์ไฟด้วย รู้สึกว่ามันจะมีภาพยนตร์หนังโรงด้วยนะของมาสไรเดอร์ไฟครบรอบ ยี่สิบ ปีไรเดอร์ไฟกำหนดฉายวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ เนี่ยกุมภาปีนี้แหละครับ โดยได้นักแสดงนำอ่ะหลักๆกลับมาหลายคนเหมือนกันนะแต่มีคนหนึ่งอ่ะที่หายไปอ่ะที่ว่าเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วอ่ะคือ คนที่แสดงรับรับบทเป็นมาสไรเดอร์ออก้ากับออเฟนอกที่มาเป็นม้าผมก็นึกชื่อไม่ออกเหมือนกันนะ คือเขาเสียไปได้หลายปีแล้วแหละก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ส่วนหลักๆเท่าที่แอร์เห็นมาในการประกาศมาก็คือมี พระเอกนางเอกแล้วก็มีตัวสุดยอดแห่งวายร้ายที่แบบพวกเราชื่นชอบกันนะคุสกะมาซาโตะมาแน่นอนครับ เรารู้สึกว่าจะมีมาสไรเดอร์ตัวใหม่มาด้วยหนึ่งตัวนะไรเดอร์ไฟท์ในภาคหนังโรงเนี้ย มันจะมีแบบ มันเหมือนมันรีเมคใหม่หมดเลยอ่ะคือตัวไรเดอร์ทุกอย่างการออกแบบทุกอย่างมันใหม่หมดเลยถ้าจะเรา จะมองให้มันสวยมันก็สวยนะ นั่นแล้วแต่มุมมองความชอบคือการดีไซน์ของมันอ่ะจะเป็นแบบไรเดอร์สมัยใหม่ จากอุปกรณ์แปลงร่างอย่างเช่นโทรศัพท์ใช่ไหม สมัยก่อนมันก็จะเป็นแบบ ปุ่มกดพอมาเป็นหนังฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีมันก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบสัมผัสแล้ว มันน่าจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆเพราะว่าเข็มขัดมันก็เปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็แบบร่างที่ว่าแปลงแล้วอ่ะมันก็เปลี่ยน หลายๆคนที่ผมถามถามมานะก็คือไอ้ ร่างใหม่นะส่วนมากจะไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นตัวแอดเองแอดว่ามันก็พอดูได้นะมันไม่ถึงกับขี้เหร่แต่มันก็ไม่เท่อะมันคือมันไม่สุดอะ อีกอย่างจากที่ตัวอย่างออกมาเหมือนจะไรเดอร์น่าจะหายไปสองคนนะแต่ใจแอดอยากให้มาสค์ไรเดอร์ไซก้ากับออก้า เข้ามาร่วมอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย คือส่วนตัวชอบไรเดอร์ไซก้าเป็นพิเศษเลยนะมันเป็นสีขาวผมว่ามันดูเท่มันดูแบบ สะอาดตามันดูสบายสบายอะครับ ที่สำคัญมันเหาะได้ด้วยนะ แต่ทีนี้เพื่อนๆรู้ไหม ทำไมมาสค์ไรเดอร์ไฟจึงเป็นไรเดอร์ที่คนชอบมากที่สุดถ้าเอาความรู้สึกแอดนะ อย่างแรกเลยเข็มขัดมันเป็นโทรศัพท์แปลงร่างใช่ไหมสมัยเมื่อยี่สิบปีก่อนโทรศัพท์มือถืออ่ะมันยังไม่เฟื่องฟูขนาดนี้ การที่โทรศัพท์มือถืออ่ะสามารถแปลงร่างได้คือผมว่ามันเข้ากับยุคสมัยนั้นมากเลยอ่ะการที่แบบ โทรศัพท์เอามาเล่นเอามาใช้กดโทรนู่นโทรนี่แล้วโทรศัพท์สามารถแปลงร่างได้มันเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วเป็นแบบว้าวมากอ่ะซึ่งสมัยก่อนซึ่งแอดว่ามันโอ้แม่งโคตรเท่เลยอ่ะ และที่สำคัญอ่ะไอ เข็มขัดมันนะนะ มันแบบเป็นอะไรที่หลุดง่ายมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ข้อสองนะความรู้สึกแอดอ่ะแอดว่าในเรื่องมันเข้มข้นนะ มันมีแบบให้เราได้ลุ้นแบบตอนต่อตอนเลยคือมันเนื้อเรื่องมันลึกลับอะ โรงเรียนริวเซ มีผู้ปกครองมีพ่อมี คนที่แบบ คอย มีองค์กรสมาร์ทเบนนะที่แบบสร้างอุปกรณ์เข็มขัดเนี้ยมานะสามเส้นเพื่อที่จะควบคุมออฟเฟนอกด้วยกัน แต่ดันกลับกลายเป็นว่า เข็มขัดสามเส้นนี้หลุดออกมาแล้วกลายเป็นเข็มขัดที่มาใช้กำจัดออฟเฟนอก เข็มขัดของมาสค์ไรเดอร์ไฟท์อ่ะคือมันมีศักยภาพมีประสิทธิภาพที่สามารถกำจัดออฟเฟนอกได้ทุกตัวเลยนะขึ้นอยู่กับที่ผู้ที่สวมใส่มัน แล้วก็ข้อสามของแอดผมว่าการออกแบบและการดีไซน์ ชุดมันคือมันเท่มากในสมัยนั้นนะคือมันไม่รก ไม่รุงรังแล้วมันแบบไม่เลอะเทอะเหมือนสมัยนี้ผมว่ามาสค์ไรเดอร์สมัยนี้ มันเน้นขายของเล่นมากเกินไป คือเข็มขัดหนึ่งอันน่ะ ถ้าเป็นหมายถึง มาสค์ไรเดอร์สมัยนี้นะเข็มขัดหนึ่งเส้น มันก็จะมีอุปกรณ์มี gadget เล็กๆน้อยๆเยอะยุบยับไปหมดการเปลี่ยนร่างการใช้อาวุธการอะไรทีมันก็จะต้องมีนู่นมีนี่มาเสียบผม ผมว่ามันดูเลอะเทอะเป็น ถ้าถามการออกแบบมันเท่นะแต่คือพักหลังๆเนี่ย มาสค์ไรเดอร์เน้นการออกแบบการดีไซน์อาวุธที่เน้นขายของเล่นเหมือนมันเหมือนเอาของเล่นมาตีกันนะครับในซีรีส์ณปัจจุบันนี้นะ อาวุธคือมันมันดูมันเหมือนมันไม่ใช่อาวุธอะคือมันเป็นของเล่นอะเราดูก็แบบเอาของเล่นมาตีกันเน้นขายของเล่น ซึ่งแอดว่าเริ่มพักไรเดอร์หลังๆแอดเริ่มจะไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่ ข้อสี่ จุดเด่นของ ไรเดอร์ ซีมาสไอมาสไรเดอร์ไฟจุดเด่นมันอีกอย่างนึงคือเข็มขัดมันอะ ใครๆก็สามารถแปลงร่างได้แต่ต้องเป็นออฟเฟนอกนะ เพราะว่าถ้าเป็นคนธรรมดาแปลงร่างอ่ะมันจะมีผลกับร่างกายของเรา ก็คือ น่าจะเป็นซีรีส์ ไรเดอร์ลำดับแรกๆเลยที่ว่าเข็มขัดพระเอกสามารถแปลงร่างได้หลายคนทั้งตัวโกงทั้งตัวรอง คุสกะก็แปลงออฟเฟนอกก็แปลง คือใครก็สามารถแปลงร่างได้ขอแค่มีเข็มขัดนี้อยู่ในมือและที่สำคัญ อันนี้น่าจะเป็น signature ของมาสค์ไรเดอร์ภาคนี้เลยก็คือเข็มขัดมันหลุดง่าย โดนนิดโดนหน่อยกระเด็นโดนนิดโดนหน่อยมันหลุด แล้วข้อที่ห้าคุสกะมาสค์ไรเดอร์ไคสะนี่มันคือ มันคือตัวตึงของมาสค์ไรเดอร์ไฟอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ท่ามันจะมีมีมอยู่อันหนึ่งนะที่เป็นคุสกะยิ้มอ่ะยิ้มกระชากใจอ่ะเขาเรียกกันแบบนั้น คือมันเป็นมีมที่เขาเอามาเล่นเอามาล้อกันใน โลกอินเทอร์เน็ตซึ่งคุซากะเนี่ย ในซีรีส์ตายไปแล้วนะแต่ว่ามันดัน ออกมาในภาคหนังโรงนะเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าคุซากะ จะกลับมาในรูปแบบไหน โอเคครับวันที่สองที่สี่เดือนกุมภาอย่าลืมไปช่วยกันดู มาสค์ไรเดอร์ไฟท์ฉลองครบรอบยี่สิบปีด้วยนะครับแล้วถ้าแอดดูแล้ว เป็นยังไงแอดจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ยังไงคลิปนี้ผมขอนอกเรื่องสักคลิปนึงนะคือพอดีไอ้มาสค์ไรเดอร์ไฟท์อ่ะ เป็นซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ที่แอดชอบมากเลย ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเป็นช่องใหม่ที่กำลังสร้างรบกวนด้วยนะครับสวัสดีครับ